อาจารย์ครับ
การ ค่ะ
สาธุสาธุเจริญพร
ครับผมบ่ได้มาหลายงวด3-4งวดมานี่ได้ยินข่าวทั้งบ้านบอกว่าเลขอาจารย์เข้าต่อกันมา2-3งวดแล้วนี่มันแม่นอีหลีบ่อาจารย์
แม่ก็ถามไม่ออกตัวเด้ถามไม่ออกข้างหลัง
เดี๋ยวสิได้ไปสัมภาษณ์แม่ออกนำอยู่เดี๋ยวนี้เป็นหยังก็ได้กวดเดินวัดไว้บักอย่างไงแท้ปู่
อ๋อเจ้าภาพแขกเพิ่นสิมาเบิ่งสถานที่สิเฮ็ดศาลามันสิมาฮอดจักหน่อยนี่ล่ะเพิ่นสิมาวาง
เมื่อเพิ่นสิมามื้อนี้บ่ปู่
มามื้อนี้
โอ้สิมาฮอดตอนแลงกันบ่
แม่น เพิ่นฮอดอุดรละ
ว่าเพิ่นว่าแนวสร้างค่าอิหยังเนี่ยล่ะปู่ที่สร้างมันแล้ว
โอ้ยหลาย สิเฮ็ดศาลาคาตอนนี้ก็คาซุ้มประตูนี่ล่ะบ่ทันได้พออยู่
ประตูโค้ง
ประตูโค้ง ประตูโค้งก็เหลืออีกแสนกว่าบาทศาลานี่คือสิเป็นล้านอยู่ดอกศาลา
โอ้ยแม่นอยู่ดอกปู่ศาลาอยากได้ศาลาใหม่มันบ่
อยากได้ศาลาใหม่แล้วเบิ่งแหน่
เป็นแต่อยากได้อยู่ดอกปู่สังกะสีสอดบ่แล้ว
บ่ว่าแต่สอดหัวพร้อม
ครับ
หัว
พุ่น
หัวครับ
พร้อม
ว่ามันสิสอดมันหัวนี่ล่ะเป็นนำกันอันเดียวกัน
ถึงมันก็อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่โพดก็เลยบ่มักปานใด
ครับ
ค่ะ
อาจารย์จะเอาไปไว้ไสบัดนี้เอาไว้เดินพุ่นนั่นบ่
เดินนี้ข้างพระใหญ่ นี่หน้ารถไปนี่แหละ
เอาจังไดก็เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมลงคลิปแล้วผมก็สิเอาเบอร์โทรอาจารย์ไว้อยู่
ก็คือมัน สามงวดซ้อนมานี่เนาะ3 4พุ่นละแม่4พุ่นละแม่
สี่งวดซ้อนสิปู่
สี่เลยบ่
4งวดซ้อน
ผมบ่ได้มาหลายงวดอยู่นี่ผมบ่ได้มาหาอาจารย์
ก็ โยมบ่ได้มาหลายงวดอยู่
ครับ
2 3 5งวดนี้
ครับ
38เนาะ
เข้าสามตัวตรงเลยบ่อาจารย์
มางวด38บ่
ครับมางวด38ครับ
งวด38เนี่ยเนาะ38 38 78 35มันก็เข้าได้แหละเบิ่งย้อนไปเบิ่งดู
ครับ เขาอยู่แต่ว่าผมว่าใครได้มาส่วนทั้งพี่วันนี้ก็สิมาซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่สิมาดูอยู่ดอก
มันก็เข้าได้ 38 35เนาะงวดนั้น
เพราะว่ามีทีมงานอยู่ฟังทั้งพี่มีแล้ว
เด่นให้พร้อมเนาะ35
ครับ
เด่น38กับ35เนาะ
ครับ
ร่อง35นี่ร่อง38เด่น
ครับ
งวดต่อมามันก็ เข้าอีก35แล้วมันก็มาเข้าอีก3 2 3 5 38 36ว่าหั่น
ไปว่าเขามาตลอดแต่ช่วงนี้เขามาตลอดเนาะโอ้ยเพิ่นสิให้เฮ็ดให้สร้างงวดนี้ก็สิเข้าคือเก่าล่ะปู่
36วันนี้ฟันแล้ว
ฟันแล้วบ่อาจารย์
ฟันแล้ว
แน่
โอ้ยฟันไปไกลแล้วดิ
บ่เอามาเบิ่งคันฟันแล้วหั่นน่ะว่านี่
ฟันแล้ว
มาให้เบิ่งนำแหน่
ฟันขาดปัดปัดแล้วติปู่
ขาดปัด
ขาดปัดแล้ว
จนท้องงูนุ่ยปุ้ย
ขาดปัด
ฟันธง ฟันธง
วันนี้ฟัน27เด้ จด
ตัวเดียวนะ
ฟันตัวเดียว27
ปาดตัวให้เลขตัวเดียวเลยตัวนี้อาจารย์ พัฒนาขนาดนี้ตะกี้เลขเราให้หลายตัวอยู่นี่แต่ว่าหังมีตัวฟันแต่เที่ยวนี้ให้เลข27ตัวเดียวเลย
โอ้
ปูหยังคะนี่
ร่องกับ26
ตัวร่อง26เอาตัวนี้27ตัวร่อง26
บนเด้
โอ้โอ้มีชุดบนชุดล่างเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
อันนี้เป็นชุดบนบ่
แม่น
ปู
ข้างล่างนี่22
ข้างล่างเน้นเลขเบิ้ลเป็น22
ร่องกับ27
รองเป็น27เอาเลขบนไปเป็นตัวร่องล่าง
ระวังเนี่ย7กับ1เลขตัวเดียวกันได้
ระวัง7กับ1เลขตัวเดียวกัน เดี๋ยวกำลังเขียนอยู่ค่อยเอามาจึงให้เพิ่นเบิ่ง เขียนงวดวันที่นี่ ฉายาเดี๋ยวสิตั้งให้เพิ่นอยู่ยังบ่ได้ตั้งเอาของท่านละจังก่อน
ยังบ่
เดี๋ยวบุญพารวยตั้งให้
ชุดนี้ฟันขาดเลยสองตัว
ฟันขาดจงพง
ขาดตรงพงเลยบ่ออกบ่เว้านำผู้ใดเลย
ไม่เว้าเนี่ยผู้โอ้ย
บ่ออก
เว้าตัวเทียบเสร็จมาก็เว้านำเนี่ยดอกเว้ย
เนาะ
เนาะ
ว่างหันกันเน้นไป6ไอ้36
ครับโอ้ยเสียดายงวดวันนี้บ่ได้เข้ามาเนาะ
ว่าเน้นไปในไร่บ่
ครับ
พระเจ้าถามมา
ขออนุญาตเอาเบอร์โทร ลงนำได้บ่อาจารย์กระเทียผู้เพิ่นอยากเฮ็ดอยากสร้าง
ได้ครับ 0981103992
เขียนเบอร์ไว้
9
แปะใต้แปะใต้คลิป
ยังอีกครับพระอาจารย์
110
110
3992
3992
เอา
92เออ
อาจารย์ประสิทธิ์ส่งมาโลดโทรมาโลดคันอยากเฮ็ดอยากสร้าง
พระอาจารย์ประสิทธิ์
ที่แรกก็สิโทรมา
ก่อนสิ
ขอเลขนี่ล่ะสังก่อน
ก่อนสิมีโชคมีไส้ก็ อนุโมทนาบุญนำพระอาจารย์ก็เด้อสิสร้าง
โอ้สาธุแม่นอีดีล่ะ
ซุ้มประตูคันกสิจ่ายวัน เดือนเมษานี่บ่สงกรานต์นี่บ่ งวดสุดท้ายของเขา ก็บ่ทันได้แล้วแล้วเขาว่าแล้วแล้วเขาก็สิเอาเลย
ตัวเน้นล่างตัวเน้นตัวใดอาจารย์
ว่าเน้น22แล้ว
เน้น22
ประหยัดทุนประหยัดทุน
เน้น22
โอ้ยจะแม่นให้เลขหน่อยตัวเด้อบ่ได้มากเลยเด้ออาจารย์เด้อบัดนี้เด้อบ่ถือก็บ่เสียใจดอกคันเลขหน่อยตัวปานนี้
ฟันเน้น
อีหลี
ฟันเน้น
กลับบ่อาจารย์22นี่
โอ้ย บ่กลับกระตับแตกแล้ว22 ว่ากลับก็ลองมึงดูคันไปกลับนี่เขาสิขายให้เจ้าบ่
เออ แต่ว่า27นี่คือกลับอยู่เนาะอาจารย์เนาะ
กลับแน่
ครับ ไปให้ว่าไปกลับแล้วบ่ถือว่าบ่เลขหลายตัวดอกไปเนาะ
บ่หลายตัว
เอาบัดนี้เดี๋ยวจึงให้เขาเจ้าเบิ่งซะก่อน
บาดนี้ดับขาดเก้าเลย
โอ้โอ้เอาเขียนดับขาดนำบัดนี้
ดับขาด
โอ้เลขดับขาดอาจารย์สุดยอดเด้
ดับขาด
บ่มีผิดหวังเลย
เล่นได้เลยเลขดับ
เลขดับขาดนี่ขึ้นแท่นเลยอาจารย์สวมมงกุฎกึบเลย
เลขดับ
บ่เก้า
เก้า
ดับนี่ก็
ดับขาดเก้าอาจารย์
ขาดเลย
บอกหน่วยบอกหน่วย10ร้อยบ่อาจารย์ดับอยู่ตำแหน่งใด
บ่ได้บอกตำแหน่ง
บนหรือล่าง
ทั้งบนทั้งล่างหั่นแหละ
บ่มีเก้า
บ่มีเก้า
บนล่างบ่มีเก้าครับพ่อพี่น้องครับเอ้า
ถ้าผู้ใดซื้อติดเก้า
ก็ถือว่าเบิดอุปสรรคไปอีกหนึ่ง
ถ้าผู้ใดซื้อติดเก้าเปลี่ยนใจ
บ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
อาจารย์พระอาจารย์น้ำอะไรอย่างเนาะ
ได้ก่อนครับ
น้ำ
โอ้เดี๋ยวผมสิตั้งฉายาให้เพิ่นอยู่ใจเย็นๆครับอันขออนุญาตตั้งฉายาต่างหากเพื่อว่าเป็นการเอิกกระเลิกเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อก็สิตั้ง
ดับขาดล่าง
ตัดขาดล่างบนบัดนี้ก็สิจึงให้ FC เบิ่งสักก่อนบัดนี้เด้อปู่เด้อบัดนี้เด้อนะจึงให้ FC เฮาเบิ่งสักก่อนให้ FC เฮาเบิ่งงาม
นี่อันนี้งวดที่แล้ว
ๆงวดที่แล้วบ่อาจารย์งวดที่แล้วให้36เม็ดเดียวไปเลยตัวนี้
เม็ดเดียว
โอ้
ผู้ใดบ่เห็น
ตามจังหน่อยจ้ะค่ะ
นั่นเห็นบ่
ค่ะซุ่มๆให้เบิ่งเด้อพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้มา
จึงจังหน่อยจ้ะจึงจังหน่อย
จะได้มาก
ค่ะงวดที่แล้วนี่ฟันขาดมา36ตัวเดียว
36ต้องเห็นบ่
แค่งอนนิดนึงค่ะ สะท้อนแสงของกู
อืม
ถอยลงมาค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค
ครับเห็นนะครับ
ตรงนี้เห็นบ่
เห็นครับเห็นครับอ๋อ
งวดที่แล้ว
อ่ะชัดเจนให้ว่าสรุปแล้วว่าสี่งวดที่ผู้ขาบ่ได้เข้ามาในเลขอาจารย์เข้า
เขาเบิดคู่งวด
เข้าหมดเข้าหมดคู่งวดเลย แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เลขอาจารย์ก็เข้าอยู่ดอกผมก็แต่ว่าช่วงพักหลังมานี่
เขา
ค่ายากเมียออกลูกอาจารย์ ก็เลยบ่ได้เข้ามาเลยช่วงนี้มานี่
เขาบ่มีผู้ซื้อตัวละงวดหนึง
ครับนั่นเห็นบ่
ออก8ออก38แล้วก็มาออก83
ครับ มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะเขาเจ้าว่ามั่นใจที่ไหนก็บ่จักแล้วเอากับพี่นิดพิจารณาเบิ่งเด้อ
เออ
FC
เลขฟันขาด
เลขฟันขาดนี่คือจังไดอาจารย์อธิบายสู่ฟังหน่อย
สามตัวบน สามตัวบน6บวก6 12บวก1 13ฟันขาดบนกับสองโลสองกับสาม
อืม
เลขสอง
เลขฟันขาด ฟันมาหรือฟันดับ
มาแล้ว
ฟันมาเนาะโอ้
กันมา
บ่มาสองกับมาสามแต่ว่าฟันไปแล้วสอง
อาจารย์
สอง
เอาง่ายๆว่าคัน
ตัวร่องกับสาม
เว้าตามภาษาเพื่อนบ้านก็เลขวิ่งเนาะ วิ่งเนาะ
วิ่งสองกับสาม
วิ่งสองกับสามนั่นเห็นบ่เฮาเว้าแบบอีสานมันฟังชัดเจนง่าย
อืม วิ่งสองกับสามนะครับเนาะ
คันผู้
กว่ากัน
FC สิรู้ทุกคน
ใดอยากได้สามตัวก็เอาสามใส่
อืม
อ๋อ
ครับ
ตัวร่องกับสามกับหก
น่ะ
อืม
อื
เห็นบ่
ม
ตัวร่องกับหก
ครับ
หก คันบ่หกสองเจ็ดกับสามสองเจ็ดเด้อ
ครับผม
มีสองชุด
อ๋อ
สามตัว
ครับโอ้เขียนสามตัวไว้นำเนี่ยเอาไหมเอาเขียน
เอาไหมเอาไหมสามตัวสามตัว
เอาเขียนสามตัวครับ
เอาเขียนไว้นี่นะเขียนไว้
627 327 627
อ่า
อันไหนเนี่ยก็อาจารย์
อืม
627 327
627กับ327
โอ้สีรวยเร็วเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ผู้ที่ผู้ใดมักรวยเร็วก็เอาจังซี่
เออ เออ
ตัว
มันได้หลาย
ใดเป็นตัวนี้นะอาจารย์
ว่าก็627เลย
อ๋อ
327ก็เน้นตัวนั้น327นี่นี่
เน้น327เนาะวงกลม327มันเฮา เอาวงกลมตัวเน้นไว้เออนี่นะโอ้สวยงาม
6บวก 6 12บวก1 13งวดบ่หัน มันบ่เข้าเลยงวดนี้มันสิเข้ามันเว้นงวดหนึงเนาะ
ครับผม
มัน
ตั้งแต่ผู้ขาบ่มานี่แตกสามตัวเทียบไปอาจารย์
สามตัวแตก2 3 5เนี่ย
โอ
อื้
นั่นเห็นบ่
ม
สามตัวแตก2 3 5อ้าววันนี้ก็มาลุ้นเบิ่งว่าสิแตกสองตัวหรือแตกสามตัว สิแตกบนหรือแตกล่าง
ห้าบวก
ซึ่งอาจารย์เพิ่นก็ให้มาทั้งชุดบนชุดล่าง
ห้า บวกห้าเป็น10เป็น11มันก็ออก นี่761เลขมันมีมา
ครับผม
เด้
ครับ
เลขวิ่งขาดเลยตัวเดียวเลยเลขหนึ่งมางวดนั้นเขา
ครับ
6 1 5 7 7 2 14บวก1 15ก็มาออก58นี่ก็ถือเขาคือเขา
ครับ
อืม
2บวก2เป็น4บวก1เป็น5ก็เข้า2 3 5เข้าอีก2 3 5 3บวก3เป็น6เป็น7มันออกตัวร่อง มันออก6วันนี้เลยให้ไปสองตัว ให้ไปสองกับสามเพราะเลขสองมันถือตัวเด่นพอดี เรียกว่ากายทีมตัวสาม เน้นไว้3 2 7เน้นไว้
อ๋อเน้น
อืม
327
เน้น 327
เน้นไปเลยนี่3 2 7
เลขสามตัวเน้น327นะครับเนาะ
หรือว่าถามนะผู้มานี่ถือบ่นี่
ก็ถือกอยู่อาจารย์โอ้ยถือกแล้วเนาะวันนี้แห้งสิถือกหลายถือกแล้วอาจารย์นี่นะ
ถือเลขตะเกียบบ่ ว่างหันกับแม่ท้องใสถือผู้เดียวแล้ว
บ่
ท้องใสเอาไป36เนาะ
อืม
อืม
ครับ
โอ้ยเอียงก็38 83สิดอก
38สิ
เออ38 83ต้องใส่เอาไป
อืม
38คือผู้เดียว
อืม
38กับ35
ครับผม
38กับ35ต้องใส่เอาไป ต้องใส่พระรวย งวดว่าหันเพิ่นบ่ได้มาเลยครับปีใหม่ว่า
ครับผม เนาะ บ่เป็นหยัง
16นี่ 3553 235
ครับ
แตก
อืม
<coughs> งวดนี้ก็ฟันไปซ้ำนี่แหละ
ครับผม
บ่เว้าหลายหลายห่าง
ค่ะ
ครับ
ผู้ใดอยากมีโชคก็ร่วมอนุโมทนาบุญสร้างศาลา
ช่วยกัน
กำลังสิถมดินซอยกันซอยพระอาจารย์นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ
บ่แม่นซอยกันดอกซอยพระอาจารย์
ครับผม
ซอยวัดซอยบ้าน
ไทยใส่ทุนอีกหลายอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็คือสิหลักล้านอยู่ดอกว่านี้
ค่ะ
ครับ
แล้วดินสามดินร้อยรถก็ตกไป30,000
ค่ะ
อืม
35,000แล้วแม่รถละ350
ค่ะโอ้แสดงว่ายังดินยังถืออยู่เลยค่ะอาจารย์
ครับ อืม
ก็ประมาณ100รถว่าเจ้าภาพเพิ่นสิมามื้อนี้ล่ะเพิ่นว่าให้ถมดินท่า
ค่ะ
สิเอาเงินสายมาถมดินว่าซั่นดอก ถึงงวดนี้มันก็เลยอันนี้นำนะว่าสิบ่มีเงินถมดิน อันนี้จ้างเขาเจ้าเฮ็ดอันท้าวเวสสุวรรณติดหน้าซุ้มประตูพุ่นนะสองตน
ครับ
แล้วก็35,000ก็เลยมัดจำไปพุ่นก่อนยังเหลืออยู่30,000จำเพิ่นไว้5,000ก็สิติดพุ่นก็สิมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณแจกมือฉลองเนาะ
ได้เมื่อฉลองไปบันจันทร์
ง่ายแล้วแล้วสงกรานต์หมดแล้ว
โอ้สงกรานต์ต้องเบิ่งว่าแล้วว่าแล้วว่านี่ต่างหากเนาะ
มันหามือว่าได้สร้างกระจักว่าจังใดนี่นะ
อ๋อครับ
เพิ่นไปรออันไล่อยู่ว่าซั่นสร้าง
อืม
ตั้งอกตั้งใจก็สิให้มันแล้วภายในปีนี้ล่ะ
ครับ
ค่ะ
ได้ฉลองสงกรานต์นี่ล่ะซุ้มประตู
ค่ะ
พร้อมกับพระใหญ่กำลังทาสีอยู่น่ะ
ครับ
กำลังแต่งทาสีอยู่ว่าผู้ใดมีจิตศรัทธาก็สิสร้างพระ ก็บอกว่าสร้างพระเด้อสิสร้างซุ้มประตูก็บอกว่าสร้างซุ้มประตู
ครับ
หรือสิสร้างทั้งสองอย่างก็สร้าง
ครับ
ช่วยกันเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับ
ขอบอกบุญบอกกุศลไปแก่ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผู้ที่ได้เข้ามาฟังเข้ามาอยู่ในกลุ่มเข้ามาดูในช่อง
YouTube
YouTube ทุกๆช่องที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี่เนาะ
ครับผม
ก็ขอให้ลำลำรวยๆคู่คู่คนวันนี้ปัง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 
ส
สาธุ
สาธุพระอาจารย์
เอาผู้ฟัง
คำภา พาโชคนะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ FC ทุกผู้ทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะ เป็นกำลังใจให้กับแอดเนาะครับเนาะ วิจารณญาณเนาะพี่น้องเนาะ ให้ดุลพินิจเนาะครับ ให้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะครับเนาะ ทางช่องก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ก็คำภา พาโชคก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ